บทที่ 470 ต่อสู้กับราชาอมตะ กลุ่มแห่งความเย่อหยิ่งที่แปลกใหม่ซึ่งเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ทั้งหมดตอนนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของ SHI เฮากลายเป็นเลือดและโคลนและหายไประหว่างโลก ก่อนหน้านี้พวกเขายังคงคิดว่าจะบุกดินแดนนางฟ้าได้อย่างไร แต่หลังจากที่ซือห้าวอยิงพวกเขาก็ไม่มีโอกาสในชีวิตนี้อีกต่อไป ไทคูเมจิกเมลเทนถูกกล้างด้วยเลือดและชนชั้นสูงรุ่นเยาว์ที่สะสมเอเลี่ยนมาหลายยุคสมัยก็ถูกกำจัดออกไป สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับความแปลกแยกทั้งหมด อย่างไรก็ตามหลังจากทำทั้งหมดนี้แล้ว SHI เฮาก็ยังคงเฉยเมยและบินออกไปพร้อมกับแขนเสื้อของเขา และยังคงลึกเข้าไปในดินแดนของมนุษย์ต่างดาว ทุกครั้งที่เขาก้าวออกไปกาแล็กซี่จะพลิกกลับด้านและสนามดาวจำนวนนับไม่ถ้วนก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเขา ดินแดนต่างประเทศอันกว้างใหญ่ถูกกวาดล้างด้วยฝีเท้าของ SHI เฮา บูม อัญประกาศเดี่ยว ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ในที่สุด SHI เฮาก็ได้พบกับราชาอมตะองค์แรกหลังจากก้าวเข้าสู่ดินแดนต่างประเทศ ในระยะไกลถึงท้องฟ้าร่างขนาดใหญ่และคลุมเครือถูกยกขึ้นในจิ๋วเซียว มองเห็นสวรรค์และโลกที่มีอายุเก่าแก่ พร้อมด้วยแรงผลักดันที่ไม่มีใครเทียบได้ของเจไดที่ครอบงำ ทำให้โลกทั้งโลกสั่นสะเทือน พลังอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดรวมตัวกันอยู่ในความว่างเปล่าเพื่อสร้างภาพลักษณ์ของบรรพบุรุษขนาดมหึมา แม้จะพ่นแก๊สเพียงไม่กี่หยดก็ยังน่ากลัวถึงขีดสุด เมื่อเห็นสิ่งนี้ซือหาวก็มองตามปกติไม่ถอยและไม่หันหลังกลับแต่รออยู่ที่นี่อย่างเงียบๆ ตั้งแต่เขาเข้าไปในดินแดนต่างแดน เขาไม่ได้มาบรรจบกันและดึงดูดราชาผู้เป็นอมตะแห่งดินแดนต่างแดน แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น SHI เฮายังมีภารกิจที่คินมูมอบให้และราชาผู้เป็นอมตะก็ปรากฏตัวขึ้น สำหรับเขาถือเป็นข่าวดี ไม่ว่าคุณจะเป็นราชาอมตะองค์ไหน วันนี้คุณจะต้องตาย SHI เฮาบีบกำปั้นของเขาอย่างลับๆและพูดในใจ บรรดาผู้ที่ท่องชื่อจริงของข้า เมื่อกลับชาติมาเกิดจะได้เห็นชีวิตนิรันดร์ เสียงอันยิ่งใหญ่และเฉยเมยที่ไม่มีใครเทียบได้ดูเหมือนจะดังขึ้นในตอนท้ายของโลก เลือดพุ่งพล่านเทพเจ้าสามารถแกว่งไปมาได้มันเกือบจะทำลายโลกนี้ ณที่ซึ่งธรรมของพระราชาผู้เป็นอมตะปรากฏ มีนิมิตต่างๆปรากฏขึ้นโดมฟ้าพังทลายแผ่นดินถล่มลงสัตว์ทั้งหลายก็สั่นสะท้าน ราชาผู้เป็นอมตะตื่นจากการหลับไหลของเขาทำให้ทั้งโลกสั่นสะท้านด้วยมัน บูม ถัดจากบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษของราชานี้ อีกช่วงหนึ่งของราชาผู้เป็นอมตะแห่งความแปลกใหม่ก็ปรากฏออกมา โดยมีแรงผลักดันที่น่ากลัวเช่นเดียวกัน นี่คือการทำให้ราชาอมตะเช่นเดียวกับราชาอมตะองค์ก่อนฟื้นจากการหลับไหลร่างบรรพบุรุษของหวังสู้ควบแน่นและยืนอยู่ในโลก บูม บรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองของบรรพบุรุษลืมตาขึ้น น่ากลัวมากจนดูเหมือนว่าพวกเขาจะสามารถฉีกแสงอมตะทั้งหมดออกไปได้ หวังซูอันหลานและหยูถัว ชีห้าวอพูดอย่างเงียบๆ บรรพบุรุษต่างชาติที่ฟื้นคืนชีพทั้งสองคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับ SHI เฮาแต่พวกเขาก็คุ้นเคยดีเช่นกันพวกเขาคือหยูถัวและอันหลาน กล้าข้ามเขตแดนแล้วตัดเข้าสู่อาณาจักร ตายซะ เสียงคำรามระเบิดระหว่างสวรรค์และโลก และแอนแลนด์และยูทูโอผ่านทางถนนสวรรค์และโลกที่แปลกใหม่ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ราชาผู้เป็นอมตะแห่งดินแดนอมตะได้ข้ามพรมแดนแห่งสวรรค์และโลก และกษัตริย์ก็อยู่ในดินแดนต่างแดน นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ราชานางฟ้าโบราณคนไหนกล้าทำเช่นนี้ แม้ว่าเมื่อก่อนลิวดีจะเป็นจักรพรรดิแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ตอนนี้ดินแดนต่างด้าวที่ไม่เคยถูกสิ่งมีชีวิตในดินแดนนางฟ้าเหยียบย่ำถูกโจมตีโดยราชานางฟ้าและได้ทำลายความเย่อหยิ่งของคนรุ่นใหม่ในดินแดนต่างประเทศทั้งหมด ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงต่อต่างประเทศ เป็นเด็กรุ่นน้อง ให้ตายเถอะฉันไม่ได้ฆ่าคุณเมื่อครั้งที่แล้ว ไม่คิดว่าวันนี้คุณจะกลายมาเป็นบรรยากาศแบบนี้ อันหลานจ้องมองไปที่ซือหาวฆ่าคนในดวงตาของเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆในสายตาของเขาเองจะเติบโตขึ้นถึงระดับที่เพียงพอที่จะเข้าร่วมกับพวกเขาได้ ตาย บรรพบุรุษยูทูโอโกรธมากหลังจากที่เขาหายดีแล้วเขาก็ไม่อยากพูดอะไรมากอีกต่อไป เขาเสียสละมีดท้องฟ้าและฟันมันลงไปให้ SHI เฮา บูม ดาบท้องฟ้าอยู่ในแนวนอน และดาบอันแหลมคมที่เจาะลงมาจากท้องฟ้ามีวิญญาณที่อยู่ยงคงกระพันที่กวาดล้างโลก ดาบแสงวาววับราวกับแขวนกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยจักรวาลทั้งหมด และโลกทั้งใบจะต้องถูกผ่าครึ่ง คือเมื่อเผชิญหน้ากับดาบแห่งสวรรค์ที่ถูกตัดโดยแวงซูยูทูโอ SHI เฮาก็ไม่แยแสเขาแค่ยืดนิ้วที่เหมือนคริสตัลออกแล้วบีบกำปั้น บูม หมัดของ SHI เฮาฟาดดาบบนท้องฟ้าราวกับว่าสองจักรวาลโบราณชนกัน เสียงคำรามสั่นสะเทือนท้องฟ้าและโลกก็สั่นสะเทือน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ SHI เฮาไม่ได้รับอันตรายและดาบของดาบฟ้าก็ค่อยๆหายไปซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดภัยคุกคามต่อเขาแม้แต่น้อย กล้าที่จะบุกโลกของเราวันนี้เป็นวันตายของคุณ ในอีกด้านหนึ่งแวงซูแอนแลนก็ยิงเช่นกัน หอกสงครามทองคำซึ่งเจาะทะลุอาณาจักร3,000แห่งได้ฟาดท้องฟ้าถูกหวังสู้อันหลานขว้างและแทงที่ซือหาว เมื่อเผชิญหน้ากับหอกสงครามทองคำที่ถูกอันหลานแทง ในที่สุดสีหน้าของชีหาวก็เริ่มจริงจังมากขึ้น เขาบีบกำปั้นและบริเวณลับทั้งหกในร่างกายของเขาก็เปล่งประกายราวกับเทพเจ้าอมตะนิรันดร์ พลังอันยิ่งใหญ่จากร่างกายของเขาดูเหมือนจะทำลายล้างโลกทั้งใบ เขาโบกหมัดไปข้างหน้าและชนกับหอกสงครามในมือของแอนแลนด์อีกครั้งคราวนี้สถานที่ที่ทั้งสองปะทะกันบานสะพรั่งสดใสยิ่งขึ้น เทียนยูทั้งผืนสั่นสะท้านแตกเป็นเสียงในดินแดนแปลกใหม่หลายร้อยล้านไมล์และกลายเป็นฝุ่นทันที บทที่ 471 ความบ้าคลั่งที่แปลกประหลาด ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองต่อสู้กับบรรพบุรุษที่เป็นอมตะทั้งสองเพียงลำพัง การต่อสู้ระหว่าง SHI เฮาและยูทิวอานสองบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ดำเนินไปอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่ต้น เมื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดของราชาแห่งนางฟ้า ชิฮาวอได้สร้างวิธีการฝึกฝนลับ 6 วิธีสำหรับร่างกายมนุษย์ขึ้นมาเอง พลังการต่อสู้ของเขาเองคือการดำรงอยู่ขั้นสูงสุด แต่ทั้งอันหลานและหอยูถัวก็ไม่ได้อ่อนแอ และทั้งคู่ก็เป็นบรรพบุรุษโบราณที่มีอายุต่างกัน และเทียบไม่ได้กับบรรพบุรุษที่สร้างจากสิ่งประดิษฐ์โบราณที่มีต้นกำเนิดจากต่างประเทศ นอกจากนี้ตอนนี้พวกเขาอยู่ในดินแดนต่างประเทศ และพลังการต่อสู้ของพวกเขาสามารถขยายได้สูงสุด ซึ่งแข็งแกร่งกว่าการต่อสู้ในดินแดนนางฟ้า ดังนั้น SHI เฮาจึงเป็นเรื่องยากที่จะชนะบรรพบุรุษทั้งสองนี้ อย่างไรก็ตาม SHI เฮาไม่รีบร้อนเมื่อเผชิญกับการต่อสู้ที่จืดชืดเล็กน้อย ใบหน้าของเขาไม่แยแสกูจริงไม่มีคลื่นก่อนอื่นเขากวาดหอกสงครามอมตะที่กวาดล้างแอนแลนด์ออกไปจากนั้นต่อยดาบท้องฟ้าของยูทูโอ แล้วกระโดดไปข้างหน้าพร้อมต่อสู้กับบรรพบุรุษอมตะทั้งสองขณะเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนเอเลี่ยน บูม อัญประกาศเดี่ยว SHI เฮาต่อสู้กับบรรพบุรุษต่างชาติผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง และในเวลาเดียวกันเขาก็มีพลังที่จะระเบิดเข้าไปในดินแดนต่างประเทศอันกว้างใหญ่เบื้องล่าง เมื่อราชาแห่งนางฟ้าโจมตีโลกก็สูญเสียสีสันไปและแม้แต่บางส่วนของจักรวาลก็จะถูกทำลาย ฝ่ามือของคินฉวนโดนแอนแลนและยูทูโอไม่สามารถหยุดพวกเขาได้เลยจ้องมองไปที่โลกที่เหมือนโลกเท่านั้น ความผันผวนที่โหมกระหน่ำในต่างแดนในทันทีทำให้ดินแดนต่างแดนหลายพันไมล์กลายเป็นแผ่นดินที่ไม่เกรียม ภายใต้ฝ่ามือของ SHI เฮาฉันไม่รู้ว่ามีสัตว์แปลกหน้าตายไปกี่ตัวในทันที กล้า การกระทำของ SHI เฮาทำให้แอนแลนและยูทูโอโกรธ กี่ปี ดินแดนต่างประเทศไม่เคยถูกโจมตีโดยผู้อื่น และตอนนี้ไม่เพียงถูกรุกรานโดยการดำรงอยู่ของอาณาจักรราชานางฟ้าเท่านั้น แต่ยังโกรธแค้นในดินแดนต่างแดนอีกด้วย หากเพียงฝ่ามือก็จะทำให้เกิดความสูญเสียอย่างประเมินค่าไม่ได้จากต่างประเทศ ฉากนี้ในสายตาของหวังซูทั้งสองแม้ว่าจะอกหักแต่ไม่สามารถหยุดได้เนื่องจากความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของซือหาวแข็งแกร่งเกินไป ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกกดดันอย่างมาก จึงเป็นเรื่องยากที่จะต้านทาน หัวใจของคุณเจ็บหรือเปล่า ตอนที่คุณบุกเข้าไปในแดนสวรรค์คุณเคยคิดบ้างไหมว่าตอนนี้จะมีฉากเช่นนี้ SHI เฮาเยาะเย้ยเมื่อมองดูท่าทางโกรธของแวงซูสองคนจากแอนแลนด์ยูทูโอดวงตาของเขาเย็นชา ในเวลานั้นความเสียหายที่เกิดจากดินแดนต่างแดนต่อดินแดนนางฟ้านั้นร้ายแรงกว่าที่เขาทำตอนนี้ อมตะที่กว้างใหญ่แอตกออกเป็นชิ้นๆที่ไม่รู้จักกลายเป็นสวรรค์เก้าและโลกทั้ง10กลายเป็น3,000รัฐ กลายเป็นชิ้นส่วนของโลกจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยังคงลอยอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ดินแดนนางฟ้าเพียงผืนเดียวที่เหลืออยู่นั้นไม่ถึง1 ใน 10ของพื้นที่อาณาเขตของดินแดนนางฟ้าในขณะนั้นด้วยซ้ำสำหรับนักรบแดนนางฟ้าที่ล้มลงในการต่อสู้ครั้งนั้น วิญญาณของทุกเผ่าพันธุ์นั้นยากยิ่งกว่าที่จะชนะ สิ่งที่ฉันทำวันนี้เป็นเพียงเพื่อให้เซียนยูคิดดอกเบี้ยส่วนหนึ่ง ชินชวนและบรรพบุรุษที่เป็นอมตะทั้งสองก้าวไปข้างหน้าในสงคราม หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงดินแดนบรรพบุรุษที่สืบทอดมาจากจักรพรรดิผู้เป็นอมตะ นี่คือที่ตั้งของกษัตริย์ผู้เป็นอมตะในต่างแดน ชนเผ่าที่ได้รับการคุ้มครองและปกป้องโดยเขาทั้งหมดอาศัยอยู่ที่นี่และเพลิดเพลินกับสถานะที่สูงในดินแดนต่างประเทศทั้งหมด SHI Hao และแอนแลนด์ยูทูโอต่อสู้กับบรรพบุรุษทั้งสองขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ดินแดนบรรพบุรุษนี้ พวกเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นโดยราชาผู้เป็นอมตะซึ่งหลับไหลอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษนี้ อันหลานเต้าหยูหยูถั่วเต้าหยู หวังสู้ฟาเซียงผู้แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยราชาอมตะผู้ตื่นขึ้นลุกขึ้นและรีบไปหาชายสามคนในสงคราม เร็วเข้า รอให้ฉันหยุดคนบ้าคนนี้และสกัดกั้นเขาไว้ที่นี่ อันลันรีบตะโกนด้วยความประหลาดใจ หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ SHI Hao ใช้เวลารู้ว่าเขาโจมตีดินแดนต่างด้าวกี่ครั้ง เขามีดินแดนต่างประเทศกี่แห่งที่ SHI Hao แบนและมีสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมกี่ตัวที่เสียชีวิตในโชคชะตา ถ้า SHI Hao ได้รับอนุญาตให้วิ่งแบบนี้ต่อไปอีกครั้ง ฉันก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับดินแดนเอเลี่ยนทั้งหมดได้มากขนาดไหน ดังนั้นเมื่อฉันเห็นราชาผู้เป็นอมตะมาช่วยเหลือ ทั้งแอนแลนด์และยูทูโอก็ต่างอยู่เต็มไปด้วยความประหลาดใจสี อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งสองมีความสุขมากเกินไป เมื่อมองไปที่บรรพบุรุษที่แปลกใหม่นี้ SHI Hao ก็มองตามปกติในขณะนี้พื้นที่ลับทั้ง 6 ในร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาด้วยความรุ่งโรจน์อันน่าตื่นตา และกระแสอากาศที่วุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดก็กระจายออกไป ในชั่วพริบตาสมบัติและความลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนถูกรวบรวมโดยเขาเข้าไปในเตาหลอม ซึ่งถือเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุด ติดไว้ที่หมัดของเขาและกลายเป็นร่องรอยของถนนอมตะนิรันดร์ไปกับหมัดผนึกนี้ดูเหมือนจะโค่นล้มสวรรค์และเปลี่ยนปี ราชาผู้เป็นอมตะที่เพิ่งตื่นจากการหลับไหล จู่ๆใบหน้าก็เปลี่ยนไปเมื่อจู่ๆเขาก็เผชิญหน้ากับซือหาวด้วยการโจมตีอันทรงพลังเช่นนี้ และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต่อต้านมันอย่างรวดเร็ว แต่ความแข็งแกร่งของ SHI Hao แม้เมื่อเปรียบเทียบกับแอนแลนด์ยูทูโอก็ต้องเกินมากเกินไปไม่ต้องพูดถึงว่าความแข็งแกร่งนี้ยังไปไม่ถึงยักษ์แวงซูจิงซึ่งด้อยกว่าราชาอมตะของแอนแลนด์ยูทูโอมาก อะไร ราชาผู้เป็นอมตะคำรามระเบิดพลังอันยิ่งใหญ่และทักทายหมัดของ SHI Hao เขาไม่มีทางเลือกอื่นเพราะเบื้องหลังเขาคือมรดกที่เขาทิ้งไว้เป็นเวลาหลายล้านปี หากเขาซ่อนตัวมรดกที่เหลือจากปีอันยาวนานและยากลำบากเหล่านี้จะถูกทุบตีให้หนีไปในทันที สีเทา ราชาอมตะองค์นี้ต่อต้านอย่างสิ้นหวัง แต่ต่อหน้าศักดิ์ศรีอันประเมินค่าไม่ได้ของ SHI Hao เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยและหลังจากต้านทานการโจมตีเพียงครึ่งเดียวอย่างไม่เต็มใจ เขาก็ต้องบินกลับด้วยเสียงคำราม ด้านหลังเขาดินแดนจักรพรรดิอมตะอันกว้างใหญ่ถูกการโจมตีของซือห้าวอ ปัง ทันใดนั้นท้องฟ้าก็พังทลายลงและจักรพรรดิอมตะผู้รุ่งโรจน์มานับหมื่นปีก็ถูกกวาดล้างในทันที ทายาททั้งหมดของราชาผู้เป็นอมตะ ผู้สืบทอดสายเลือดและศิลาการโจมตีทั้งหมดของเฮาสูญพันธุ์ไปแล้วและไม่มีใครมีชีวิตรอด บทที่ 472 สังหารบรรพบุรุษของแวงซูและแก้แค้น บรรพบุรุษที่เป็นอมตะของกษัตริย์ผู้ต้องดิ้นรนมาหลายร้อยล้านปีได้รับมรดกเพียงเท่านั้น แต่ตอนนี้ภายใต้การโจมตีของซือห้าวอ ทุกอย่างถูกทำลายและควันก็ถูกกวาดล้าง อะ ฉันจะฆ่าแก บรรพบุรุษต่างชาติที่ถูกทำลายและรับมรดกโดยมีเลือดไหลไปทั่วถงเหรินถูกฆาตกรรมและเขากำลังจะออกมาจากเขา ไม่มีอะไรจะสิ้นหวังและบ้าคลั่งไปกว่าการมองดูมรดกทั้งหมดของคุณและถูกทำลายต่อหน้าคุณ ค่ะบรรพบุรุษที่แปลกใหม่นี้คำรามผลักท้องฟ้าที่แวววาวด้านหลังเขาโจมตีไปที่ SHI เฮาหมอกที่วุ่นวายกำลังโหมกระหน่ำและมานาสูงสุดก็พลุ่งพล่านคนบ้าคนนี้ที่กล้าทำลายล้างมรดกของเขาควรจะถูกทำลายที่นี่ให้สิ้นซาก คุณจะรู้สึกเจ็บปวดด้วยหรือเปล่า นี่ไม่ดีเท่ากับความเจ็บปวดที่คุณกำหนดไว้บนอาณาจักรอมตะ SHI เฮาเยาะเย้ย ตอนนี้เขาเพิ่งทำลายดินแดนบรรพบุรุษของราชาอมตะ แต่อะไรคือการทำลายล้างการต่อสู้แห่งดินแดนอมตะดั้งเดิม แม้แต่ดินแดนนางฟ้าทั้งหมดก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ และจำนวนสิ่งมีชีวิตในทุ่งนางฟ้าทั้งหมดก็ลดลงเหลือน้อยกว่า1 ใน 10ก่อนสงคราม การสูญเสียอันเลวร้ายเช่นนี้เป็นเพียงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ SHI เฮากำลังทำอยู่ในขณะนี้และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปรียบเทียบ วันนี้ฉันไม่เพียงแต่จะทำลายมรดกของคุณเท่านั้น แต่ยังฆ่าที่นี่ด้วย เมื่อนึกถึงงานที่คินมูมอบหมายทำให้ SHI เฮารู้สึกภูมิใจมาก ในขณะนี้อาณาจักรลึกลับทั่วร่างกายของเขาส่องแสง ราวกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงรอบแล้วรอบเล่า ส่องแสงด้วยรัศมีภาพนิรันดร์ แบบฝึกหัดและข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดที่เรียนรู้ในโลกนี้ถูกเจาะโดย SHI ฮาโอรองและกลายเป็นอักษรรูนนางฟ้าที่เปล่งประกาย ซึ่งลอยขึ้นและลงในร่างกายของเขา ค่ะซือหาวโกรธบีบหมัดของเขาผสานเทคนิคเวทมนต์ทุกชนิดปลูกฝังเทคนิคทุกประเภทกลายเป็นเทคนิคลับเฉพาะของเขาเอง และถล่มบรรพบุรุษของกษัตริย์คนนั้นอย่างน่าสะพรึงกลัว ในหมัดนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างฉันไม่รู้ว่าความลึกลับของเต๋าอมตะรวมอยู่มากแค่ไหน มียันคุนเผิง สมบัติฟีนิกซ์แท้จริง สมบัติมังกรแท้จริง ความลึกลับของจักรพรรดิสายฟ้าและฉินมู่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยผนึกไว้ในซือห่าว ตรงกลางหลังจากสอนเทคนิคลับทั้งหมดให้เขาแล้ว นี่เป็นการโจมตีขั้นสูงสุดจุดแข็งของโรงเรียนหลายร้อยแห่งรวบรวมสวรรค์และกฎแห่งสวรรค์ทั้งหมด แม้ว่าจะเป็นเพียงเครื่องหมายชกมวย แต่ดูเหมือนว่าจะสามารถทำลายสวรรค์และผ่าเวลาหลายปีได้ บูม อัญประกาศเดี่ยว ความแวววาวที่สุกใสอย่างยิ่งระเบิดออกมาจากความลับของมนุษย์มากมายในร่างกายของ SHI เฮาและพลังของเส้นทางนางฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดสั่นสะเทือนเกือบครึ่งหนึ่งของดินแดนแปลกใหม่ การรุกที่น่าสะพรึงกลัวทำให้การโจมตีของบรรพบุรุษทั้งสองแอนแอนและยูทูโอไม่อาจต้านทานได้ สำหรับบรรพบุรุษชาวต่างชาติที่น่าเศร้าและแปลกใหม่ที่เพิ่งสูญพันธุ์โดย SHI เฮาดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นอย่างกระทันหัน ปากของเขาคำรามซ้ำแล้วซ้ำอีกแขนของเขาถูกแกว่งและข้อต่อของเขาก็ถูกผนึกซึ่งเพิ่มพลังการต่อสู้ของเขาถึงขีดสุด การต่อสู้นองเลือดกับ SHI เฮา ในขณะนี้เงาขนาดมหึมาและใหญ่โตของแวงซูก็ได้ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังกษัตริย์ผู้เป็นอมตะของต่างแดน และร่วมมือกับเขาเพื่อทำลายลัทธิเต๋าทุกประเภท และลัทธิเต๋าทุกประเภทที่กดดัน SHI เฮา ฉันไม่สามารถช่วยราชาอมตะผู้นี้ที่ไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่ได้ ในหมัดของ SHI เฮาราชาอมตะได้กลิ่นรสชาติแห่งความตาย เป็นเวลาหลายปีแล้วแม้แต่ในการต่อสู้กับอาณาจักรอมตะ ราชาอมตะแห่งต่างแดนไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้ แต่ตอนนี้ในการต่อสู้กับซือห่าว ความรู้สึกนี้ปรากฏขึ้นในใจฉันทันที ความรู้สึกดูเหมือนจะบอกเขาว่าตราบใดที่เขาไม่ทำดีที่สุด เขาก็จะต้องทุกข์ทรมานอย่างยิ่งอย่างแน่นอน บูม อัญประกาศเดี่ยว ซือห่าวปะทะกับราชาผู้เป็นอมตะและโลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน หากไม่ใช่เพราะแอนแลนด์และยูทูโอดำเนินการได้ทันเวลาให้จัดเตรียมการร่ายมนต์และรวมพื้นที่โดยรอบของชายสองคนเข้ากับการร่ายมนต์โดยละทิ้งผลที่ตามมาของชายทั้งสอง ฉันเกรงว่าผลพวงขององค์การระเบิดครั้งนี้เท่านั้นที่จะทำลายดินแดนต่างประเทศมากกว่า100 ล้านไมล์ บูม การปะทะกันที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้น และแอนแลนด์และยูทูโอต่างก็ดูตกตะลึงในเวลาเดียวกัน มันเป็นไปไม่ได้ มาได้ยังไง ในสายตาที่น่าทึ่งของทั้งสองรอยหมัดของ SHI เฮาราวกับว่าไม่ถูกขัดขวางแม้แต่น้อย ก็ถูกโจมตีไปข้างหน้าระเบิดบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ให้กลายเป็นหมอกเลือดโดยตรง ช่างน่าสังเวชที่ไม่มีใครเทียบได้ นี่เป็นการตีที่ง่ายและสะอาดมาก หมัดผนึกของ SHI เฮากระแทกไปข้างหน้าถูกระงับและในเลือดทำลายราชาผู้เป็นอมตะจนกลายเป็นหมอกเลือด การต่อสู้ที่มีอยู่ระหว่างราชาผู้เป็นอมตะทั้งสองไม่เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายขององค์การต่อสู้คนหนึ่งคือยักษ์บรรพบุรุษของราชา และพรสวรรค์อื่นๆเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นไปยังดินแดนบรรพบุรุษของราชา แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ไขการต่อสู้ภายในกระบวนท่าเดียว แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้นี้เกิดขึ้นแล้ว การต่อสู้ของ SHI เฮากับบรรพบุรุษของราชาผู้เป็นอมตะนี้ควบแน่นในกระบวนท่าเดียวและได้รับการแก้ไขอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่แวงซูอมตะผู้แปลกหน้าระเบิดขึ้นกวนตวนที่มีหมอกหนาก็จากไปในพริบตาพยายามหลบหนีและกลับมารวมตัวกับแวงซูด้วยร่างกายที่แท้จริงของเขา นี่คือปฐมกาลของราชาผู้เป็นอมตะแห่งดินแดนแปลกใหม่ ตราบเท่าที่ดึกดำบรรพ์ยังคงมีอยู่ แม้ว่าเนื้อหนังจะพังทลายลงการดำรงอยู่ของอาณาจักรของกษัตริย์สามารถควบแน่นวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกจากความว่างเปล่าและรวมเนื้อหนังเข้าด้วยกันอีกครั้ง นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หวังซูจิงสูญพันธุ์ได้ยาก เพื่อที่จะฆ่าการดำรงอยู่ของอาณาจักรแวงซูนอกเหนือจากการทำลายร่างกายแล้ว ยังต้องทำลายล้างวิญญาณของมันให้หมดอีกด้วย วิญญาณของอาณาจักรแวงซูนั้นแข็งแกร่งมากและต้องการการทำลายล้างเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องยากมาก แต่สำหรับ SHI เฮาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปัญหาอย่างเห็นได้ชัด ฉันเห็นเขาเหยียดมือออกและมีมือขนาดยักษ์ก่อตัวขึ้นในความว่างเปล่า และเกาหยวนเชิญของราชาผู้เป็นอมตะอย่างไร้ความปราณี กล้า หยุด อันหลานและหอยู่ถัวต่างหวาดกลัวและนี่ก็เหมือนกับความฝันที่ตื่นขึ้นมา พวกเขาตอบสนองและรีบยิงเพื่อหยุด SHI เฮาจากการยึดครองปฐมกาลของราชาอมตะที่แปลกประหลาดนี้ แม้ว่าแวงซูหยวนเชิญจะทำลายได้ยากมากแต่แอนแลนและยูทูโอก็ไม่กล้าเสี่ยงนี้ SHI เฮาโจมตีบรรพบุรุษของราชาอมตะที่แปลกใหม่ เพียงแค่ใช้กลอุบายใครจะรู้แล้วว่าเขาสามารถทำลายวิญญาณดึกดำบรรพ์ของบรรพบุรุษของราชาอมตะที่แปลกใหม่นี้ได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ แลนและยูทูโอยิงพยายามหยุด SHI เฮาแต่ SHI เฮาโจมตีทั้งสองอย่างสมบูรณ์โดยไม่สนใจพวกเขายกฝ่ามือขึ้นเผชิญหน้ากับอดีตอย่างครอบงำและต่อต้านการโจมตีของพวกเขา ในเวลาเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่ยังคงอยู่ยงคงกระพันได้คว้าวิญญาณดึกดำบรรพ์ของบรรพบุรุษอมตะที่แปลกใหม่และจับมันไว้ในมือของเขาอย่างแน่นหนา ความเกลียดชังของคิงซูต่อดินแดนนางฟ้าของฉันเริ่มต้นแล้ววันนี้ ซือห่าวจับคนต่างด้าวของราชาอมตะ และมองไปที่อีกฝ่ายด้วยท่าทีหวาดกลัว เขาตะโกนและส่ายเสียงเป็นเวลา9วัน10วินาทีและในเวลาเดียวกันก็กำฝ่ามือของเขา เหล่าเทพเจ้าก็เบ่งบานและพลังเหนือธรรมชาติอันไม่มีที่สิ้นสุดก็โพล่งออกมาอย่างไร้ความเมตตา การรวมตัวของวิญญาณดึกดำบรรพ์ของบรรพบุรุษกษัตริย์ผู้เป็นอมตะของชาวต่างชาติผู้นี้ ลงจอดเพื่อกวาดล้างมันให้หมด บทที่ 473 ร้องไห้ในดินแดนแปลกใหม่ ฝ่ามือของ SHI เฮาเปรียบเสมือนเตาหลอมนางฟ้าและปฐมกาลของราชาอมตะก็อยู่ในมือของเขาอย่างมั่นคง กฎเกณฑ์ของผู้เป็นอมตะหลายพันคนกลายเป็นห่วงโซ่ลำดับที่จับต้องได้ และปรากฏบนฝ่ามือของซือหาวิญญาณดึกดำบรรพ์ของบรรพบุรุษกษัตริย์ผู้เป็นอมตะถูกกวาดล้างออกไป การเคลื่อนไหวที่เอาแต่ใจเช่นนี้ บรรพบุรุษของกษัตริย์ทั้งสองอันหลานและหอยู่ถัวซึ่งอยู่ข้างสนามดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ฆ่า อันหลานกรีดร้องโมเมนตัมของราชาอมตะระเบิดไปรอบด้าน แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ฆ่าดวงตาของซือห่าว แต่อากาศสังหารจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดออกจากร่างกาย แต่มันก็กรีดร้องเหมือนกับราชาแห่งโลกยิ่งใหญ่ ปัง การแยกส่วนเป็นโมฆะฉินคุณพลิกกลับด้านการไหลของอากาศที่วุ่นวายไม่มีที่สิ้นสุดเกิดขึ้น เสียงหวีดหวิวของอันเหลียนราวกับจะทำลายโลกทั้งใบและกลับไปสู่ยุคที่วุ่นวายของสวรรค์และโลก คือ SHI เฮาตะคอกโดยไม่พูดอะไรเลยความลับส่วนตัวหลายประการเรืองรองอยู่ในร่างกายของเขา เหล่าเทพผู้ไม่มีที่สิ้นสุดรีบวิ่งออกมาจากเขาแล้วพุ่งขึ้นไปราวกับแมกมาที่เล็ดลอดออกมาจากภูเขาไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดส่องสว่างในค่ำคืนอันยาวนาน ช็อปขึ้นขึ้นลงลง บัส ทันทีภายใต้การสร้างกฎอมตะนับไม่ถ้วน สิ่งอันประเมินค่าไม่ได้นี้เริ่มพัฒนา จัดระเบียบใหม่และในที่สุดก็กลายเป็นดาบผ่าฟ้า ฟันตรงไปที่อันหลาน โลกถูกบดบังด้วยมีดและกันศาสตร์ที่แวววาวก็เหมือนกับการตัดผ่านกฎเกณฑ์ของโลกยุคโบราณ ตัดข้ามและขจัดอุปสรรคทั้งหมด ปัง อันหลานชางเซียวพลังสังหารอันน่าอัศจรรย์ที่ปล่อยออกมา ปะทะกับดาบตัดท้องฟ้าที่เปลี่ยนแปลงโดยอมตะจำนวนอนันต์ที่ระเบิดออกมาจากร่างของที่ห่าว ระเบิดออกเป็นคลื่นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ความฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดของเหล่าทวยเทพในครั้งแรกปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าด้วยระยะทางหลายพันล้านไมล์ที่น่าเกรงขาม ทำให้สิ่งมีชีวิตแปลกๆทั้งหมดในบริเวณนี้สั่นสะท้าน ในขณะนี้ ฉันไม่รู้ว่ามีสัตว์แปลกหน้ากี่ตัวที่คุกเข่าลงบนพื้น ตัวสั่นตัวสั่นถูกขัดขวางโดยการบีบบังคับสูงสุดที่เติมเต็มความว่างเปล่า และวิญญาณทั้งหมดก็ถูกกวาดล้างออกไป นี่ยังคงเป็นพลังของแอนแลนด์และจุดจบถูกบล็อกมิฉะนั้นหากพลังของ SHI เฮาปะทุขึ้นฉันเกรงว่าจุดจบของสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่เหล่านี้จะเหมือนกับความเย่อหยิ่งบนภูเขาไทคูที่ SHI เฮาเคยกำจัดออกไปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดพวกมันก็จะกลายเป็นความว่างเปล่าในทันที และจะถูกกลบออกจากโลกไปตลอดกาล ในอีกด้านหนึ่งยูทูโอไม่เต็มใจที่จะแสดงจุดอ่อนของเขาและโจมตี SHI เฮาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเอง เขาดูเย็นชารายล้อมไปด้วยถนน3,000สายมืดมนและมีหมอกหนา บรรพบุรุษของยูทูโอบีบรอยประทับของบรรพบุรุษที่เป็นอมตะและพูดในปากของเขาอย่างเย็นชา 3,000 อาณาจักร เมื่อเสียงของยูทูโอดังขึ้นในความว่างเปล่าข้างๆเขาปรากฏภาพหลอนแห่งโลกใบเล็กขึ้นมา ปีศาจแต่ละตัวเป็นตัวแทนของอีกด้านหนึ่งของโลก ภูตผีแห่งโลกเล็กๆ 3,000 แห่งถูกซ้อนทับเข้าด้วยกัน งดงามและไร้ขอบเขตราวกับกำลังขับวิญญาณทั้งหมดแฝงตัวการสร้างสรรค์นับพัน อย่างไรก็ตามอาณาจักรแห่งวิวัฒนาการนี้ดำรงอยู่ได้ไม่นาน และหมอกดำอันไม่มีที่สิ้นสุดได้ครอบครองไปทั่วโลก ในชั่วพริบตาความมีชีวิตชีวาที่เจริญรุ่งเรืองและมีชีวิตชีวาของโลกใบเล็กจำนวน 3,000 คนเหล่านี้ ปราศจากพลังใดๆเลยเผยให้เห็นถึงความตายอันแข็งแกร่ง ดูเหมือนว่าเครื่องบูชาจะถูกกัดกร่อนด้วยเลือดที่ถูกกัดกร่อนในทันที แอละมันก็สูญพันธุ์ไป พลังแห่งความตายที่ไม่มีที่สิ้นสุดเกิดขึ้นจาก3,000โลกนี้ และถูกดึงดูดโดยยูทูโอแวงซูให้ SHI เฮาเพื่อปลิดชีวิตของเขา พลังที่บุกรุกความมืดมาถึงระดับที่ฉันจะไม่ทิ้งคุณในวันนี้ แสงที่ส่องแสงระยิบระยับในดวงตาของ SHI เฮาเหมือนดาบนางฟ้าที่อยู่ยงคงกระพันพร้อมฝักดาบ ทำลายจิตวิญญาณและความฉลาดอันไม่มีที่สิ้นสุดปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ราวกับนางฟ้าที่บินได้ฝนเริ่มต้น โดมท้องฟ้าจมอยู่ใต้น้ำ ตาย SHI เฮากรีดร้องทันใดนั้นก็มีแสงจ้ามากส่องออกมาจากด้านบนของหัวของเขา และมีลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งระเบิดออกมาจากที่นั่น ในขณะนี้ความลับทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ในร่างกายของ SHI เฮากำลังส่องแสงและมีอักษรรูนนางฟ้าไม่มีที่สิ้นสุดไหลออกมาจากเขา มาบรรจบกันบนหัวของเขาและกลายเป็นแท่นด้านข้าง เหนือแท่นลัทธิเต๋ามีร่างพร่ามัวปรากฏขึ้นเขานั่งขัดสมาธิถือดาบนางฟ้าและมองดวงตาของเขาอย่างไม่แยแส ราวกับจะตัดชีวิตของเขา บูม ปีศาจของสิ่งมีชีวิตที่คลุมเครือขยับตัว และเขาก็ลุกขึ้นยืนถือดาบนางฟ้าไว้ในมือและฟันตรงไปที่อันซูหวังซูแบ่งออกเป็นสองทั่วไป เคลื่อนไหวอะไรเช่นนี้ ใบหน้าของยูทูโอเปลี่ยนไปอย่างมากในร่างมนุษย์ที่คลุมเครือนี้เขารู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ไม่ด้อยกว่าเขา แม้แต่เหนือเขาด้วยซ้ำ บัส ดาบอมตะตัดผ่านด้วยลมหายใจที่ทำลายทุกสิ่ง และแม้แต่เสน่ห์ของจักรพรรดิอมตะก็ยังซ่อนอยู่ในนั้น เมื่อเห็นดาบเล่มนี้จู่ๆหัวใจของอันลันก็ปรากฏขึ้นในช่วงปลายยุคที่แล้ว เมื่อทั้งสองอาณาจักรต่อสู้กัน มือนั้นก็จับหญิงสาวในทุ่งนางฟ้าที่มีตัวอ่อนดาบขนาดใหญ่ ทั้งสองเป็นเกอไดอูซวงคนเดียวกัน ทั้งสองมีความงดงามที่ไม่มีใครเทียบได้เหมือนกัน คำราม ยูทูโอคำรามและต่อสู้อย่างสุดกำลังพยายามต้านทานดาบนี้ แต่พลังของดาบเล่มนี้ทำลายล้างเกินไป ความสง่างามของดาบแม้แต่บรรพบุรุษที่เป็นอมตะของกษัตริย์ก็มีความรู้สึกที่ยากจะต้านทาน ในท้ายที่สุดดาบก็ข้ามและตัดแขนของยูทูโอออกทำให้เลือดของบรรพบุรุษของเขาไหลออกมา และในบรรดาเตานางฟ้าบนฝ่ามือของ SHI ฮาวิญญาณดึกดำบรรพ์ของบรรพบุรุษของราชาผู้เป็นอมตะได้รับผลกระทบจากกฎเกณฑ์อันไม่มีที่สิ้นสุดของถนนแห่งนางฟ้า และไม่สามารถหยุดได้และหลังจากเปล่งเสียงคำรามอันน่าสังเวชมันก็ถูกทำลายลงเป็นเถ้าถ่าน ล่มสลายลงสู่โลกนี้อย่างไร้ร่องรอย บูม บรรพบุรุษกษัตริย์ต่างแดนล้มลง หลังจากการต่อสู้ระหว่างสองอาณาจักรในช่วงปลายยุคที่แล้ว ไม่มีระดับของราชาอมตะแต่ตอนนี้ในดินแดนที่แปลกใหม่บรรพบุรุษของราชาอมตะได้ล่มสลายแล้ว ท้องฟ้าที่แปลกใหม่ทั้งหมดกลายเป็นสีแดงเลือดทันที แอร์และเม็ดฝนสีเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุดตกลงมาจากด้านบน9วันและเติมเต็มดินแดนที่แปลกใหม่ ราชาผู้เป็นอมตะได้ล่มสลายแล้วและโลกมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดก็ถูกสัมผัสแล้ว วันหนึ่งนิมิตร้องไห้ปรากฏขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับราชาต่างด้าวที่สิ้นพระชนม์บทที่ 474 กฎอมตะ ไร้ขอบเขตและแปลกใหม่ในขณะนี้ฝนตกลงมาทั้งหมดราวกับเสียงร้องไห้ของท้องฟ้าฉากนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้น ทำไมจึงมีฝนเลือด ฉันรู้สึกสั่นสะเทือนและคร่ำครวญจากกฎมากมายในโลกของฉัน เกิดอะไรขึ้น อัญประกาศคู่ หนังสือโบราณโบราณของโลกของเราดูเหมือนจะได้รับการบันทึกไว้ก่อนวันที่ท้องฟ้าและฝนโลหิตไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นนิมิตที่จะปรากฏขึ้นเฉพาะเมื่อแวงซูล้มลงเท่านั้น โลก เม็ดฝนสีเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้สิ่งมีชีวิตแปลกๆตัวน้อยตื่นตระหนกอย่างมากในทันที พวกเขามองท้องฟ้าด้วยความหวาดกลัว พวกเขาส่วนใหญ่แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่รู้อยู่ในใจ และสัตว์ประหลาดบางตัวที่รู้นิมิตเรื่องเลือดและฝนในวันนี้ก็รู้สึกตกใจและหวาดกลัวมากขึ้น เฉพาะเมื่อการดำรงอยู่ของแวงซูจิงตกอยู่ในดินแดนต่างประเทศและกฎของดินแดนต่างประเทศมีความรู้สึกเท่านั้น ฉากดังกล่าวจะปรากฏขึ้น อย่างไรก็ตามการดำรงอยู่อันยิ่งใหญ่ของแวงซูจิงตกอยู่ในต่างแดนได้อย่างไร นี่มันเหลือเชื่อจริงๆ เนื่องจากซิ่วเว่ยได้เข้าถึงอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์แล้ว จึงเกือบจะถึงจุดแห่งความเป็นอมตะแล้ว แม้ว่าดินแดนต่างด้าวจะถูกทำลายพวกเขาก็จะไม่ตาย การดำรงอยู่ของหวังซูจิงต้องการที่จะล่มสลาย มีความเป็นไปได้ทางเดียวเท่านั้นนั่นคือจะถูกศัตรูสังหาร แต่นี่มันอยู่ต่างประเทศนะ ใครสามารถฆ่าบรรพบุรุษที่แปลกใหม่ได้ที่นี่ นี่เป็นเพียงจินตนาการ มีคนกำลังมา ในส่วนที่ลึกที่สุดของดินแดนต่างด้าว สูงตระหง่านสูงตระหง่านอยู่ในหมอกสีดำจางๆของวัดแวงซูเสียงความผันผวนอย่างมากดังขึ้น ทันใดนั้นในวัดหวังสือแห่งหนึ่งดวงตาคู่หนึ่งที่เฉยเมยก็สว่างขึ้น กล้ามาที่อาณาจักรของฉันและสังหารการดำรงอยู่ของอาณาจักรบรรพบุรุษของกษัตริย์ในอาณาจักรของเรา วันนี้คุณจะต้องถูกฝังที่นี่และชดใช้ มันไม่ได้เป็นเพียงวัดที่เก่าแก่ที่สุดในต่างแดนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงดินแดนบรรพบุรุษโบราณอื่นๆในต่างแดนด้วยแต่การดำรงอยู่อันยิ่งใหญ่ของหวังซูจิงก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วย บรรพบุรุษที่เคารพนับถือของราชาต่างด้าวตื่นขึ้นมาแล้วเดินไปยังสถานที่ที่ต้นตอของทุกสิ่งแตกสลาย ดินแดนต่างด้าวทั้งหมดหลังจากถูกเงียบงันมาเกือบยุคสมัย ในที่สุดก็เผยเขี้ยวของมันออกมาในเวลานี้และฟื้นจากการหลับไหล การต่อสู้ระหว่าง SHI Hao และแอนแลนด์ยูทูโอยังคงดำเนินต่อไป ร่างพร่ามัวออกมาจากเถาไทเหนือหัวของซือห่าว ถือดาบนางฟ้าและฟันบรรพบุรุษของราชาหยูถัว ในขณะนี้ยูทูโอรู้สึกเศร้าโศกอย่างยิ่งแขนข้างหนึ่งถูกตัดออกด้วยดาบนางฟ้า ร่างที่พร่ามัวยังคงกดขี่ทีละขั้นตอน ดาบนางฟ้าโบกมือราวกับบรรจุสวรรค์ทั้งหมด ความลึกลับและกฎเกณฑ์ขององค์การบังคับขู่เข็นแบบนั้น แม้ว่าจะเป็นการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษยักษ์ของราชา แต่ยูทูโอก็มีความรู้สึกที่ยากจะต้านทาน เมื่อไร อัญญประกาศเดี่ยว เสียงระฆังอันไพเราะดังขึ้นอีกครั้งบนแท่นเหนือหัวของ SHI Hao ร่างพระมัวนั่งขัดสมาธิปรากฏขึ้น เหนือศีรษะของเขามีนาฬิกาส่วนห่วงที่ห้อยเสาส่วนห่วงฉีนับพันไว้ ปกป้องร่างนี้นั่งขัดสมาธิ ทันใดนั้นร่างที่คลุมเครือนี้ก็เติบโตขึ้นมา ลืมตาขึ้นมีระฆังส่วนห่วงอยู่เหนือหัวของเขา เรียกว่าอันซูหวังซู เสียงระฆังดังขึ้นสั่นสะเทือนโลกทั้ง3,000ดวงราวกับว่าพวกเขาสามารถฝังโลกโบราณและทำลายทุกสิ่งในโลกได้ ร่างที่พระมัวชีซองเรียกอันสือหวังสือและทั้งสองก็ต่อสู้ด้วยกันทันที หอกสงครามทองคำในมือของเอ็กโอนหวงซองและแอนแลนปะทะกันทีละคนและเสียงดังก้องยังคงดำเนินต่อไป ทุกผลที่ตามมาระหว่างคนทั้งสองจะทำให้ดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลายเป็นฝุ่น และดินแดนต่างประเทศหลายร้อยล้านไมล์จะถูกทำลายในทันที รูปร่างที่คลุมเครือของระฆังซวนฮวงเหนือศีรษะของเขานั้นใหญ่โตและอยู่ยงคงกระพัน เขายังถอยการปราบปรามของแวงซวนซึ่งยากจะต้านทาน ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมองดูร่างที่คลุมเครือตรงหน้าเขา อันหลานก็ดูน่าเกลียดและพึมพำกับตัวเอง ในขณะนี้เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของยูทูโอเขายังนึกถึงราชานางฟ้าชื่อโฮเซียนในสมัยที่แล้ว ขณะนั้นอีกฝ่ายก็เช่นเดียวกันนาฬิกาสีดำบนหัวของเขาเขารู้ว่ามีบรรพบุรุษต่างชาติกี่คนที่อยู่ยงคงกระพันและเขาก็อยู่ยงคงกระพันถึงขีดสุด ปราบปรามอีกฝ่าย กลัวใครจะตายตอนจบยังไม่รู้ แม้แต่อันหลานที่ไม่มั่นใจก็ยังต่อสู้กับราชาอมตะโดยไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพัง อันหลานคิดว่าปัญหานี้ประมาณว่าเขาไม่สามารถตรวจสอบได้อีกครั้งในชีวิตของเขา ใครจะรู้ว่าตอนนี้มีโอกาสที่จะตรวจสอบสิ่งนี้ ร่างที่คลุมเครือนี้แม้ว่าจะไม่ใช่ราชาที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ตาม แต่มีความคล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสอง และทำให้อันหลานรู้สึกว่าทั้งสองเป็นคนคนเดียวกัน แอนแลนด์และยูทูโอราชาโบราณทั้งสองแห่งโลกที่แปลกประหลาดกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตสูงสุดทั้งสองที่ถูกอัญเชิญมาจาก SHI ดาวในไทยดาวไทย เมื่อมองดูฉากนี้ชีห้าวอกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ ท่านอาจารย์ถ่ายทอดกฎสูงสุดของข้า พลังนั้นไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง เขาเป็นอิสระเขาเป็นนิรันดร์และดาฟานี้ถูกส่งต่อให้เขาโดยคินมูเมื่อ SHI ฮาโอเมนกลับมาสู่การล่มสลายของจักรพรรดิ ตอนนี้เขายังรวมดาฟานี้เข้าด้วยกันและหลังจากได้รับการเลื่อนขั้นเป็นแวงซูเรียวในที่สุดเขาก็สามารถแสดงพลังที่อยู่ยงคงกระพันของดาฟานี้ได้แล้ว ในวันแรกขององค์การแสดงแม้แต่บรรพบุรุษผู้มีประสบการณ์ที่แปลกใหม่ทั้งสองก็ยังต้องเผชิญการต่อสู้อันดุเดือดและยากที่จะต้านทาน